ตื่นยังเช้าแล้วตื่นได้แล้ว เป็นไงเมื่อคืนนอนดึกไหม คิดถึงไหม ขอโทษนะ เมื่อคืนนะ ที่ทำตัวงี่เง่ากับคนนะ ก็เขาเหงาอ่ะ เขาคิดถึงคุณด้วย คุณก็ไม่มีเวลาให้เขา ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว3 เดือนเขาจะกลับไปอยู่กับคุณ ทีนี้แหละ เจอกันจนเบื่อเลยล่ะ คิดถึงนะ รักมากด้วย คนอะคิดถึงหนูไหม รักหนูปะ หนูรักคุณที่สุดในโลกเลยรู้ปะ ขอโทษนะ ไอ้อ้วน